สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออนปริยางามสง่าค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเดินหน้าขับเคลื่อนแนวทางการทำงาน ที่สอดคล้องกับนโยบายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ด้วยการนำรถยนต์พลังงานไฟฟ้ามาใช้ในภารกิจการทำงานค่ะ
นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาครับมอบรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือ EV จำนวน 24 คันสำหรับใช้ในภารกิจการดำเนินงานของ PEA เพื่อสนองนโยบายด้านยานยนต์ไฟฟ้าของภาครัฐ รวมถึงสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาด เปลี่ยนจากรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง มาเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะระบบจะใช้แบตเตอรี่ในการขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้า และไม่มีการเผาเชื้อเพลิง เพื่อใช้ในระบบขับเคลื่อน สำหรับปี 2566 PEA จะมีการเปลี่ยนเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าจำนวน 99 คัน และในปี 2567 จำนวน 177 คัน ทั้งนี้ PEA ยังมี PEA Volta อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้า รวมถึงผู้ประกอบการสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า และบริการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ด้วยความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย โดยภายในปี 2566 PEA Volta จะเปิดให้บริการเพิ่มเติมอีกจำนวน 190 สถานี ครอบคลุมพื้นที่ให้บริการ 74 จังหวัด และสำนักงานใหญ่ รวม 313 สถานี สามารถหาสถานีที่เปิดให้บริการได้เลยที่แอปพลิเคชัน PEA Volta สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android
รถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำมาใช้ในภารกิจการดำเนินงาน นอกจากจะช่วยขับเคลื่อนแผนการดำเนินงาน ที่ตั้งเป้าลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ให้เป็นไปตามเป้าหมายแล้ว ยังช่วยกระตุ้นและสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน หันมาใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้ามากขึ้นด้วยค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออนปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ